รุงรังว่ามันลำบาก
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลผู้ผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่านะคะ
นี่ค่ะแม่ชายก็ขุดอยู่นะคะนี่ให้หัวใจพลังบวกนะคะ
คลิปนี้ก็อัปเดตนะคะ
คุณสันสนีนะคะหัวใจพลังบวกมานะคะ
อัปเดตต่อนะคะจากคลิปล่าสุดนะคะ
โปรเที่ยววางเยี่ยมนะคะ ไม่ได้อ่านไม่เป็นเลยนะคะเนาะ
ก็สรุปแล้วนะคะ ก็
บัคทอน
แอดชัยก็ใช้เวลาไป
เบต้า
Sea Buckthorn plus Beta Glucan
หลายนาทีเลยนะคะ
ทีซีที
Sea Buckthorn
ซีบัคทอน
plus Beta
พัทเบต้า
Glucan
คูแคน
ครับ
4 กล่องบวกแก้วน้ำบวก เนี่ยแก้วเนาะแก้วสแตนเลส
แม่ดาไม่มีอันนั้นกับเขาเหรอ
ไม่มีอะไรเนาะ
ใบโปร
ขุดโชว์ราคาไง
ไม่มี
เอา
เพราะมันมาทีหลังไง
โอ้
อ๋อแอดมินกลับแล้วเหรอ
ยัง
ไปขอกับแอดมินสิไป
แอดมินเขาเอามาเยอะอยู่นะ
ไปขอกับแอดมินเร็ว
เออ
ไม่งั้นแม่ดาจะอ่านไม่คล่องไป
จะไม่ทันเขาดิ
ไม่คล่องอ่ะไม่เป็นนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหฝนก็ตกนะว่าจะเอาร่มไปให้ลุง
คือมีแต่คนไทยโอ้โหไม่มีคนเอาลมไปกลางให้ลุงเลย
อือฮะ
ขอเวลาหายใจแป๊บนะคะแอดชัย มันแข็งจริงๆนะคะ มันหินจริงๆนะคะ จบไปหลายคลิปแล้วนะคะ หลุมนี้มันก็ยังไม่จบเลยนะคะ เพราะมันเป็นงานหินงานหนักมากค่ะ มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะคะ ก็ให้ FC ได้เห็นได้รู้กันนะคะ ว่างานแต่ละงานนี่คือมันหนักมากหินมากนะคะ มันไม่ใช่งานง่ายๆเนาะ บางทีเรามองผ่านกล้องมันอาจจะเป็นงานที่แบบดูแล้วง่ายมากนะคะ แต่พอมาสัมผัสจริงๆนะคะ กับมือตัวเองนะคะ โอ้โห รู้สึกว่ามัน เหนื่อยสายใจแทบขาดเลยนะคะ กว่าจะได้แต่ละหลุมเนาะคือมันแข็งมากอ่ะ มันเป็นหินมันเป็นดินแข็งนะคะ เว้าง่ายๆคือมันบ่คือคิดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็สร้างมันบ่คือเฮาคิดจักอย่างค่ะเฮาคิดว่ามันสิง่ายมันก็บ่ง่ายจ้ะเนาะ เฮาคิดว่ามันสิกล้วยๆมันก็บ่กล้วยให้เฮาเด้ ไผสิคิดว่าเมตรหนึ่งอะขุดตั้งว่า เป็นชั่วโมง แถมเสียมหักอีกต่างหาก ก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ลุ้นไปด้วยกันน้องมนต์ก็จะอัปเดตให้ดูคลิปต่อคลิปเลยนะคะ ให้ลุ้นระทึกกันไปแต่ละหลุมเนี่ยใช้เวลา กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะคะ กับงานหินหินแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เอาหมวกใส่หัวไหม
มันสิเลอะดิน
เดอะก็สร้างก็ซักเอาละ ดีกว่าโดนฝนแล้วเป็นไข้
เราสร้างใหม่ไหมนะ แตกละก็ได้ละ เอาซ้ำดีๆมาโหลด โอ้ย ซี นะครับ FC พอดีมันลึก1 เมตร 1 เมตรแล้วมันขุดยากหน่อย ที่มันขุดยากเพราะว่าข้างล่างเป็นดินแข็ง นะครับ เป็นดินแข็งขุดยาก แต่แรกก็ขุดกัน4 คน 3-4 คนต่อหลุม นะครับพอสักพักหนึ่ง ก็เลยกระจายกันออกไป ก็เลยขุดคนเดียวตรงหลุมนี้ นะครับหายกันหมด ทางนู้นก็คนหนึ่ง ทางนู้นคนหนึ่งทางนู้นก็2 3นะครับ งานมัน แข็ง เป็นหิน โอ้ย เมื่อยแล้วครับเมื่อย สุดเมื่อย แข็ง
ใช่ นั่งหน่อยนึงบ่
โอ้
อันนั้นบ่ถึง
ไปแล้ว ต้องตักดินออกกัน
น้ำออกเลยข้างหลัง
นี่ออกแล้วนี่
น้ำใสออกแล้ว
นี่ก็ออกกันนี่ไหลยิ้มยิ้ม
ใสจงลอง
เฮ้ย เมื่อย
อันนี้ถอดออกมันเจ๊กะ ไม่ต้องถึงเชือก
เลย ออกรถทวัดได้เรา
ถอดละ ได้ล่ะ
ถ้านุ่งก็ถอดแล้วเด้
1 2 3 4 ได้ล่ะ
ถ้านุ่งถอดแล้ว
โอ้ ลิงลิง โอ้ย แล้วไปใส่มันไปสั่งดิอันปูนใส่แต่ทั้งเทิงนี่ก็แล้ว
อืม
มันอันนั้นป่านนั้น
หูเลิกปวดเลยมันก็ก้มตักยากเนาะ
เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่ง
มันก้มตักยากมันหูเลิก
เม็ดหนึ่งเขาบ่ต้องอันนั้นเลย บ่ต้องเอาปูนเทลงเขา
บ่ได้ใส่แล้วเอาเสาตั้งดินอัดจบเลย
ฝังรอไว้ ซ้ำนี่เนาะจักซ้ำ แค่คืบแล้วจะทางเทปูนลง
ก็คลิปนี้นะคะน้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปอีกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่จบนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ลุ้นกันต่อไปอีกนะคะ ในคลิปหน้าเนาะลุ้นกันต่อไปนะคะกราบสวัสดีค่ะ